กังหันลมสนามนะครับ ความสูง สี่เมตร เหมาะสำหรับที่ว่าจะไปติดตั้งตามรีสอร์ทแล้วก็ แลนด์มาร์คร้านค้าต่างๆนะฮะทำให้เป็นจุดสนใจ มีจำหน่ายอยู่ที่เขายายเที่ยงนะฮะ บ้านเขายายเที่ยง ตอนนี้โชว์อยู่ที่ อ่างพักน้ำตอนบนโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา เพราะว่ามีร้านอยู่บนอ่างพักน้ำตอนบนนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ผ่านมาแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ ส่วนของปลายใบก็จะไม่ถึง จะไม่ถึงนักท่องเที่ยวนะฮะการต่อเสาต่อด้วยการต่อแป้น นะแข็งแรงทนทาน ราคา หกพันห้าร้อย บาท เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สนใจติดต่อได้ครับผม ใบจะยาวอยู่ที่เมตรสามสิบเซน ครับผม